สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้า พามาทำบุญเด้อจ้า พอดีได้โรงทาน ได้ฝรั่งแช่บ๊วย แล้วก็มะม่วงแช่บ๊วย แล้วก็มะกอกหลายอย่างเด้อพี่น้อง มาทำบุญโรงทาน
ไปเอากาแฟ
มาทำบุญโรงทานกฐิน เขาจะแห่วันนี้ มาทอด เพิ่นเอามาจากบุรีรัมย์
ทั้งรถคือทั้งรถ
นี่พี่น้อง หลายอย่างเลยจ้ะ
พอเฮียบ่ทันมาฮอดเหรอ หายายมาเฮ็ดซอย
ผู้ใดเนาะโทรมาเนาะ
มา มาเฮ็ดซอยกันเด้อพี่น้อง มาเอา
ยัง
มาไปกินเด้อจ้า
เฮ็ดแล้วก็สิพาไปขายของ FC หลายคือกันแม่นเนาะ FC ยายก็หลายคือกันเพิ่นว่า
FC ครับ ทุกคนมาเด้อ มาเอาในยายเด้อนี่ นี่
มา มา มาเด้อจ้า
มาเอาเด้อจ้าเด้อ คนบุญหลายสายยาวอีหลี
อันก๋วยเตี๋ยวก็หอมหอมหอม ไอ้ตัวนี้มะละ ตัวนี้มะม่วงเนาะ แช่บ๊วย ตัวนี้ฝรั่งแช่บ๊วย
บ่ได้เอา
ฝรั่งสดอยู่ข้างล่าง
บ่ได้เอาเก่งนะ ยายบ่ได้ไปแห่กองกฐินเด้อจ้า ยายมาเฮ็ดอันนี้ซอยเพิ่น เฮ็ดของโรงทานซอยเพิ่นเด้อจ้าเด้อ
ก็รับกฐินอยู่นี่แหละจ้า
รับกฐินอยู่
อยู่วัด เดี๋ยวเขาแห่มาวัดจ้า
มา มาซอยเหลือกันเด้อพี่น้องเด้อ
หลายหลาย มาเอาเด้อพี่น้อง มาทำบุญด้วยกัน
ไปไหนน่ะ เดี๋ยวยายนี่คอยสาแน่เด้อจ้าเด้อ
ถามหัวโซคันสิไปจังได๋กะโซมากับข่อย
เด้อยายมาพ้อแฟนคลับ เพิ่นมาเฮ็ดซอยกัน แฟนคลับอยู่กรุงเทพฯเด้อจ้า เพิ่นมาเอาบุญกฐินเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับยายหลายครับ แฟนคลับมาแต่กรุงเทพฯจังได๋จะเว้าดีเอาแท้ ฮะ
คนผู้ยิ่งใหญ่
ผู้ยิ่งใหญ่ นี่แต่มาแต่กรุงเทพฯเลยมาช่วยกันพี่น้อง ก็
สวัสดีครับ
เพิ่นมาทอดกฐิน บอกแล้วเฒ่าแก่ใหญ่ ดีมาก
ชูมือหน่อย
ชูมือ
งวดหน้ารางวัลที่ 1 ครับ
จ้า ให้ถืกเลขรางวัลที่ 1 เด้อ ไปเฮ็ดโรงทานเด้อจ้าเด้อ มาโรงทานบ้านหัวนา โอ้ย ม่วนๆเด้อพี่น้อง
สวดสวด
สวดสวดเด้อจ้า นี่แหละ นี่แหละผู้นำมา
เจ้าภาพใหญ่
เจ้าภาพใหญ่ เจ้าภาพใหญ่
มึงก็เดินสิก็มึง
เด้อจ้าเด้อ นี่แพทย์ครับ
มาเที่ยวสุรินทร์จ้า
มาเที่ยวสุรินทร์
เห็นอยู่อำเภอสนม
จ้า
พอดีมาพ้อ
ไปพ้อ
ที่ บ่แม่นยูทูบเบอร์ใหญ่เพิ่น
ยายจะไปกราบพระเมื่อย
กราบพระม่วนจ้า
มันบ่แม่นพระม่วนได้พระเมื่อย พระลงทงลงทา มื้อนี้ยายก็มาเอาบุญเนาะจ้าเนาะ
เต้นจนเมื่อย
น้ำ โรงทานน้ำของผู้ใดวะ
สวัสดีค่ะ
จ้า จ้า
มรกต
จ้า เด้อ เด้อ มาเด้อ มากินน้ำนำ โรงทานน้ำก็มี ทานลูกชิ้นนึ่งก็มี
สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็นน้อง
มื้อนี้มาพ้อคนสวยอยู่สุรินทร์ค่ะ เจ้คนสวยเพิ่นงามงามเลย
ตัวนี้น้องเสี่ยวนะจ้า นี่มาไปเห็นโรงทาน
เจ้คนสวยเพิ่นมีเมนูหยัง
ลูกชิ้นนึ่งสมุนไพรค่ะ
สมุนไพรจ้า ดอกอัญชัน โรงทานอยู่ เพิ่นมาเฮ็ดโรงทานอยู่สุรินทร์จ้า
หลังจากยายเฮ็ดของโรงทานแล้ว เฮ็ดอันนี้แล้ว ก็กฐินก็เข้าวัดเด้อจ้า ที่เพิ่นแห่อยู่นี่เด้อจ้าเด้อ นี่ กฐิน องค์กฐินเนี่ย อันนี้เด้อจ้า นี่กำลังแห่กฐิน แห่อ้อมโบสถ์จ้ะ บุญกฐินบ้านหัวนากำลังแห่จะไปทอดนะจ๊ะเนาะ แห่สามรอบแล้วเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ย เอฟซีเลยนะจ้าดิ อิ๊ว สู้ น้อง รอบแล้ว รอบแล้ว ปาด พี่น้อง นี่จบแล้ว เดี๋ยวได้เอาขึ้นไปทอดเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ แล้วก็เพิ่นมาอันนี้ มาแจกเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ แจกโรงทานแล้วเด้อจ้าเด้อบัดนี้ นี่ แจก บอกสีดา แจกโรงทานแล้วก็สิมาทอดกฐินเด้อจ้าเด้อ นี่ ถวายกฐิน
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับผ้ากฐินจีวร พร้อมด้วยบริวารเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกางกฐินด้วยผ้าผืนนี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
แล้วยายก็สิจบคลิปทอดกฐินไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ ยายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน จะคอยติดตามคลิปยายต่อไปเลยเด้อจ้าเด้อ
37,000 7,883 บาทครับผม
สาธุ โมทนา
ของผมเนี่ย ที่ 883 เด้อ แม่พี่น้อง ที่รับไปมาอาจจะเป็นเปิด